วันนี้นะครับนุ่มก็อยู่กับเจ้าตัว Ford Everest Titanium Plus นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ ฟังก์ชันถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะครับ จะมาสาธิตการใช้งานนะครับ ตัวนี้ว่าเจ้าตัว Ford Everest คันนี้มีฟังก์ชันพิเศษตัวนี้อยู่ แล้วแบบมันพิเศษยังไงนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่านะครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าตรงคอนโซลตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มควบคุมต่างๆเต็มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะตัวนี้เป็นปุ่มปิดเซ็นเซอร์ ส่วนจะเห็นได้ว่าตัวฟังก์ชันถอยจอดจะเป็นตัว P แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เราจะมาสาธิตการถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติของเจ้าตัว Everest คันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดปุ่มนี้กันเลยครับ หลังจากการกดปุ่มตัว P แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มฟังก์ชันถอยจอดครับ ตัวหน้าจอก็จะขึ้นเป็นจอดขนานกำลังค้นหาที่จอดรถด้านซ้ายนะครับ ตัวรถนะครับจะทำการค้นหาที่จอดรถด้านซ้ายอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราจะต้องการที่จะเลี้ยวด้านขวา ต้องการที่จะจอดด้านขวานะครับ ให้เราทำการตีไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ จะเห็นได้ว่าตัวสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นด้านขวานะครับ มันก็จะทำตัวเซ็นเซอร์รถยนต์ของเรานะครับ ด้านหน้า 6 จุด แล้วก็ด้านหลัง 4 จุดนะครับ ตัวนี้ ก็จะทำการสแกนนะครับ พร้อมกับตัว มีเซ็นเซอร์เรดาร์ต่างๆนะครับ สแกนหาช่องจอดนะครับ หลังจากที่เปิดตัวระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ให้เรา นะครับเดินหน้าไปข้างหน้านะครับ ตัวรถจะทำการสแกนนะครับ ครับ ก็ให้คุณลูกค้าดูที่หน้าจอด้วยนะครับ ตรงนี้ ครับถ้า ครับเมื่อกี้มันมีช่องจอดนี่เราได้ช่องจอดใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะขึ้นที่หน้าจอว่าพบช่องจอดแล้ว ครับ ให้เราเดินหน้าไปอีกนิดนึง แล้วก็ถ้าขึ้น stop ตรงนี้ก็แปลว่าให้เราทำการหยุดรถ แล้วก็ปล่อยพวงมาลัยนะครับ จะมีหน้าจอตรงนี้นะครับ จะมีคำสั่งคำแนะนำบอกนะครับ จอดรถขนานพบที่จอดรถปล่อยพวงมาลัยนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ทำการเข้าเกียร์ R เลยครับตัวนี้ ครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้ากลัวว่าจะทำในส่วนไหนผิดนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ จะมีวิธีการใช้งานอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะขึ้นมาจอดขนานถอยรถเพื่อเตรียมหยุดรถนะครับ ตัวนี้ก็จะแนะนำให้เรา ใช้เท้ามาที่เบรกนะครับ เพื่อการควบคุมเบรกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยมือจากพวงมาลัยได้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกครับ ตัวนี้ครับเห็นได้ว่าโหไม่ใช่ผีสิงนะครับ <laughs> ตัวรถมันทำงานเองนะครับ ตัวนี้เราก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆปล่อยเบรกนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับ หน้าหลังนะครับ จะมีบอกระดับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้โอ้โหแบบ ง่ายมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ นะครับ ก็จะที่เสร็จสิ้นแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะบอกนะครับ ว่าตัวรถนะครับ ใกล้จะถึงจากด้านหลังแล้วพร้อมกับ ช่องจราจรตรงนี้นะครับ ถ้ากดเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีขึ้นที่หน้าจอว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ จากนั้นก็เข้าเกียร์ P เพื่อหยุดรถ ได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับฟังก์ชันถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติสำหรับเจ้าตัว Ford Everest นี้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่แบบตัวเล็กๆ แล้วแบบว่า อาจจะเคยชินกับการขับรถยนต์รถเก๋งขนาดเล็กๆนะครับแล้วมาเปลี่ยนเป็นขับรถ SUV ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็การกะระยะถอยจอดอย่างเงี้ยอาจจะไม่สะดวกอย่างเงี้ยครับ ตัวฟังก์ชันนี้นะครับก็ช่วย อำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านะครับทำให้คุณลูกค้าใช้งานในชีวิตประจำวันนั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับทำให้การขับขี่ของเจ้าตัว Ford Everest คันนี้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับ ว่านุ่มจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด SUBSCRIBE ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบการรีวิวของเจ้าตัว Ford Everest เพียงแค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม